มื้อนี้สิมาผัดหอยกระปุกครับมื้อนี้ หอยกระปุกหรือบางคนเอิ้นก็หอยตลับเด้อครับ ผัดใส่โหระพาครับ หอมๆ กินข้าวนำกันครับ กินข้าวสวยนำกันเด้อพี่น้อง เฮาสิผัดพริกผัดกระเทียมให้มันหอมก่อนนะครับ ลืมบอกไปครับ หอยนี่เฮาก็นึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้มันสุก เฮาค่อยสิมาผัดนะครับ เพราะว่ามันจะบ่ได้ใช้เวลาโดนครับ ผัดสุกแล้วเฮาก็เติมหอยลงไปครับ หอยนี่เฮาเฮ็ดสุกแล้วเด้อครับ เติมซอสหอยลงไปครับ ใส่หลายแซ่บหลาย ตามด้วยซีอิ๊วขาวครับ ใส่น้ำตาล ขาดบ่ได้โหระพาครับ ใส่โหระพาเข้าไปเพิ่มความหอมครับ มีกลิ่นหอมเฉพาะตัวเลยครับ พ่อครัวลิ้นรัวจักหน่อยแหน่เด้อมื้อนี้ เว้าบ่รู้เรื่องก็อย่าว่ากันเด้อครับ กลิ่นหอมออกมาแล้วครับ ผัดหอย กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ นำกันพี่น้องเอ้ย เสร็จแล้วครับพี่น้องครับ ผัดหอยฮ้อนๆ กินกับข้าวสวยนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย มักคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อครับ เจอกันคลิปหน้า